สวัสดีครับเพื่อนเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับได้ มานำมะละกอนะครับ ที่เราได้ทำทำอาหารประกอบอาหารไม่ว่าจะเป็นแกงต้ม หรือว่าที่เป็นอาหารหลักๆก็คือการทำส้มตำมะละกอนะวันนี้มะละกอที่ท่านเห็นวันนี้ผมจะเอามาทำในเรื่องของการป้องกันโรค ราดำราสนิมราแดงนะครับแล้วก็ ราที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะป้องกันได้โดยการใช้มะละกอนะครับถามว่ามะละกอเอาไปทำอะไรนะครับก็ ปกติแล้วมะละกอนะครับก็จะมียางนะครับไม่ว่าจะเป็นใบนะครับ เมื่อเมื่อเราเด็ดออกมาปุ๊บสังเกตเห็นว่าก็จะก็จะมียางมะละกอนะครับ เห็นไหมครับโผล่ออกมาจากใบนะครับ ยางยางพวกนี้เนี่ยก็จะ มีฤทธิ์นะครับในลักษณะของการที่จะป้องกันในเรื่องของโรคราสนิมโรคราเขียวราแดงนะครับราดำที่เกิดกับ พืชผลทางการเกษตรนะครับวันนี้นะครับผมจะแนะนำให้ท่านใช้ มะละกอที่เป็นลูกนะลูกต้องต้องบอกว่าลูกยังไม่สุกนะครับลูกเขียวนะครับลูกอ่อนๆนะครับแต่ว่าคงจะไม่อ่อนเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าลูกสุกหาสารหรือว่าเอนไซม์ที่ได้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะแนะนำให้ท่านนำมะละกอนะครับลูกขนาด ระดับกลางๆนะครับคือมะละกอบางชนิดก็จะมีผลที่แตกต่างกันออกไปแต่วันนี้ผมก็จะเอาลูกที่มีลักษณะของ ไม่แก่จนเกินไปแล้วก็ไม่สุกจนเกินไปนะครับวิธีการคือนำมะละกอมาประมาณสัก หนึ่งถึงสองลูกนะครับก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งถึงสองกิโลนะครับก็เด็ดมานะครับ ก็เด็ดมาผมผมก็จะใช้ประมาณสักสองลูกนะครับ อ่าเด็ดมาแล้วหนึ่งลูกนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปอีกสักลูกหนึ่งนะครับประมาณสองลูกนะครับ ก็นำมามะละกอสองลูกนะครับแล้วทีนี้นะครับวิธีการก็คือ ก็นำมะละกอนะครับไป สังเกตเห็นว่าจะมียางนะครับเห็นไหมครับ ยางมะละกอนี่เริ่มไหลออกมาแล้วนะครับยางตรงนี้จะมีสารหรือว่าเอนไซม์ทางวิทยาศาสตร์ก็ก็จะเป็นเอนไซม์นะครับเป็นเป็นสารชนิดหนึ่งที่ป้องกันในเรื่องของโรครานะครับวันนี้เราจะนำมะละกอตรงนี้นะครับที่เราได้ไปนะครับไปผสมกับน้ำนะครับถามว่าทำยังไงวิธีการก็ไม่ได้ยากครับนำลูกมะละกอนะครับไปสับนะครับถามว่าต้องละเอียดไหมคงจะต้องไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับไปสับครับ สับสับสับนะครับพอเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเอาขนาดที่คิดว่าสับได้แล้วกันนะครับถัดจากนั้นครับ มะละกอที่ได้นะครับก็ไปผสมกับน้ำ อยู่ที่ประมาณสิบลิตรครับมะละกอก็อยู่ที่ประมาณผมจะใช้อัตราส่วนอยู่ที่ประมาณ อ่าประมาณสองกิโลนะครับก็คือลูกละประมาณเกือบจะกิโลหรือกิโลกว่าๆนะครับสองกิโลนะครับผสมกับน้ำประมาณสิบลิตรนะครับ สับสับสับแล้วก็ นำมาแช่น้ำครับประมาณสิบลิตรนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะครับเพื่อที่จะให้ยางมะละกอนี้นะครับได้ เกิดการละลายใส่น้ำนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปฉีดพ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นมะนาวไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็น พืชผักทางการเกษตรที่มีพวกโรคราดำนะครับราเขียวราแดงพวกนี้ราสนิมนะครับราสนิมก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเรื่องของมะนาวนะครับเป็นต้นก็สามารถที่จะไปใช้ป้องกันได้ในระดับหนึ่งซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็ ก่อนที่จะใช้นะครับท่านก็สามารถที่จะเอาสบู่นะครับน้ำสบู่หรือไม่ก็สไลด์พวกนี้นะครับใส่ลงไปด้วยเพื่อที่จะเป็นสารจับใบนะครับวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราจะนำมะละกอนะครับไปใช้ประโยชน์นะครับในเรื่องของการป้องกันราดำราเขียวอ่าแล้วก็ราที่เกิดขึ้นเนื่องจากเชื้อราต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักชนิดไหนๆท่านก็สามารถที่จะลองทำดูได้นะครับในเรื่องของ การที่จะนำวัตถุดิบต่างๆที่อยู่รอบๆบ้านของเรานะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์และก็เป็นเกษตรอินทรีย์ที่ไม่มีสารเคมีตกค้างนะครับวันนี้ก็เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งที่บางท่านอาจจะรู้หรืออาจจะยังไม่รู้ท่านก็สามารถที่จะไปทำได้ง่ายๆนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้นำความรู้ในเรื่องของการนำมะละกอไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันโรคราเขียวราดำราสนิมให้ท่าน ได้ไปลองนำปฏิบัติดูโอเคครับคลิปวันนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ